สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่อังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาเห็นเขาเอาพระที่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ เวลาไปเมืองไทย ได้มาจากพ่อแม่ ได้มาจากเพื่อน ได้มาจากเวลาไปตลาดไปอะไรเงี้ยค่ะ ไปก็จะได้มา เขาเห็นเขาออกมาทำความสะอาดก็เลยบอกว่า เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องพระกันดีกว่า Shall we talk about Buddha today?
Yes.
Yes. Okay, where shall we start, Gary? When you, when you first um,
Um, okay, let me
knowing about the Buddha
I start with this one because
อ่าเราจะเริ่มจากเขาบอกเราจะ
not because uh, of the Buddhas on it, but because when I first go to Thailand, I see many men wearing them like this.
เริ่มจาก มา ใช่ อ่า อ่าเขาบอกเวลาไปเมืองไทยเขาเห็น
Uh-huh.
ผู้ชายอ่าที่ชอบพระนะ
<laughs>
ใส่แล้วก็แบบห้อยเยอะแยะไปหมดเลยเต็มคออ่าแล้วไงจ๊ะ
And it really attracts my eye.
อ๋อก็เลยชอบ
So I mm, top man.
ชอบแฟชั่นแบบนี้
Mm,
<laughs> แฟชั่นห้อยพระหลายๆองค์ก็เลยถามเขาก็เลยถามน้องว่าวิพระแบบนี้เขาไปเอามาจากไหนหรออะไรเงี้ยเขาไปได้จากไหนที่บ้านก็มีแต่เขาอยากรู้ว่าเขาไปเดินหามาจากไหนก็เลยเริ่มจากไป
mm, mm.
น้องสาวกับแม่นะคะก็เลยพาไปที่วัดราชนัดดา ก็ไปอยู่ข้างๆวัดหรือแถวๆนั้นน่ะจะเป็นแถวๆที่แบบขายพระให้เช่าพระเขาเรียกว่าให้เช่าพระนะคะก็ก็จะมีพระเยอะแยะมากมายเลย Which one that you get from the market near the temple?
Um, I believe was it this one?
Ah, the the first one, that one, yeah.
I don't know if it was this one, but uh, this is one I get, and this one too.
This one. Ah, okay, we show we show this one, then you put your hand on it, yeah,
Okay. Mm-hmm.
like that,
Oh,
like on your palm.
okay, นะครับ
จะต้องแบบใช้มืออย่างนี้นะคะแล้วก็อ่า
And this one have three Buddha head on it.
อ่า
Uh,
แล้วทำไมถึงชอบนะ Why do you like this one?
mm, um, <laughs> I can't say as why I like the the shape.
อืม
I love um, if I like the Buddha, I'm drawn to it, and I, I can't understand why I'm drawn to drawn to that particular one.
อ่า อ่า
Sometimes it's the feel, like I really like this one in my hand.
เขา เขาบอกว่าที่เขาชอบเนี่ยบะก็เก่านะคะแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเก่าได้ราคาหรืออะไรทั้งนั้นเพราะว่ามีหัวพระอยู่เขาชอบแล้วบางองค์ก็แบบรู้สึกแบบพอจับแล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย This one make you feel good, isn't it?
Mm. Well, this one really, I think my favorite actually.
อ่าอันนี้เป็นองค์โปรดที่มาจากตลาดนะ คะองค์โปรดนี่คือหลวงพ่ออะไรนะ
And show, I show the
Gary?
show the back because it's really really old, worn smooth.
Let me have a look. ต้องใช้ต้องใช้แว่นสักนิดเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยว่าหลวงพ่ออะไร
Oh, do see?
ต้องใช้ <laughs> ต้องใช้อันนี้นะต้องใช้อันนี้แล้วตอนนี้นะ คะ
Oh my God.
ใช่ไหมหลวงพระครู
Honestly, she's a bit younger than me. <laughs>
ครูอะไรพระครูเอ่อพระครูวิกวิกรมวชิรสารเจ้าคณะอำเภอ ชายาอะไร
สองนาที
<laughs> เอาเป็นว่าชอบแล้วกันชอบนะคะ ชอบองค์นี้เป็นองค์โปรดใช่ไหม
Mm, mm.
your favorite องค์โปรดอ่า
ชอบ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  Because um, uh, I noticed the, the the Thai men like to wear them on top of their clothing,
อ่า
uh, but I think Farang either like to wear them short like this or mainly uh, just like this again against the skin.
อ่า เออเขาบอกว่าผู้ชายผู้ชายไทยเขาที่เขาชอบพระเขาก็จะ
So mm,
ห้อยหลายๆองค์แล้วก็ออกมาข้างนอกสำหรับเขาเนี่ยเขาชอบแบบองค์เดียวอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบเอาไปใส่ข้างใน you like it against your skin ใช่ไหมเ ขาบอกว่าเขาจะได้เอาไปติดกับหน้าอกเขานะคะเขารู้สึกดี
yes, yes, mm, yeah,
ช อบ
very nice. I like this one because uh, and I like to wear them short as well,
อ่า
so it can be worn with t-shirt or it's very nice.
เออชอบเป็นคนชอบพระอยู่ที่นี่ก็ใส่นะใส่ไปเรื่อยๆ
Yeah. Mm, mm.
องค์นี้
Maybe it's a Farang thing.
องค์นี้จากบ้านนะได้มาจากบ้านเป็นพระแก้วมรกตใช่ไหม This one from our house
Yeah, gourmet.
พ่อกับแม่ให้มาใช่
Yeah. Mm.
ใช่ใช่ไหม
It's very nice because it's smooth, like the old the old worn one is smooth.
อ่า อ่าชอบชอบพระที่แบบ
Mm.
จับแล้วแบบลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
Like when you get them, um, if you buy,
อ่าแล้ว ก็อันนี้ก็มาจาก market เหมือนกันมาจากตลาดเหมือนกัน
if they have the sharp edges, it irritates my skin.
อ่า
So I like the smooth ones.
อ๋อ นี่องค์นี้ก็มาจากตลาดเช่นเดียวกันนะคะ
Mm.
ก็เอ่อเขาบอกว่าที่เขาสาเหตุที่เขาชอบที่เอ่อเรียกอะไรอ่ะที่ให้แบบลื่นๆเพราะว่าเวลาใส่ลงไปกับเอ่อที่คอตัวเองแล้วมันจะได้รู้สึกไม่ไม่ ไม่ระคาย
Mm, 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 mm.
เคืองรู้สึกลื่นๆเพราะว่าเขาเจตนาของเขาคืออยากจะเอามาใส่ติดไว้ที่คอเพราะว่าสวยแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะใช่ไหมเนอะ
Mm. ใช่ใช่ Uh, and I like the um, the old and antique ones maybe.
อื ม
Some of them I have are like seventy years old or something.
อืม
Uh, I really enjoy this type
อ่า
because uh, it never belongs to us.
yeah
We only a custodian. And I like to carry it on my journey and then somebody else will have it later.
อ่า เออเขาบอกว่าเขาชอบพระเนี่ยที่แบบมีอายุเยอะๆเขาบอกว่าเพราะเขารู้ว่าเราจะไม่เคยได้เป็นเจ้าของมันตลอดไปเพราะฉะนั้นถ้าเขามีพระอายุเยอะๆวันหนึ่งเขาก็จะส่งต่อไปให้คนอื่นไปเรื่อยๆนะคะรุ่นต่อรุ่นเอาไว้ให้ได้ชื่นชมกันใช่ไหม
Yeah. อืม
อืม
อืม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 
ทีนี้เรามาพูดถึงพระที่แบบว่าที่พ่อกับแม่ให้มา from my mom from my dad and from your one of your bestie your friend นะเพื่อนที่เขาสนิทเอาพระที่อันนี้แม่ให้มาก่อน
ใช่ใช่ เออ
from my mom
from คุณแม
อันนี้แม่ให้มานะคะ
่ เออเออน้องครับ
อ่าอ่ะซึ่ง <laughs> อันนี้แม่ให้มาองค์นี้ จริงๆน้องก็ไม่รู้ <laughs> อะไรต้องอ่านข้างหลังอะนะคะ อ่านข้างหลังก็ let me have a look
Oh my God.
<laughs> ก็คือไม่รู้ไง ไม่รู้จริงๆ <laughs> ก็คือมีพระเอาไว้สำหรับบูชาก็แม่ให้มา คือเวลาเวลาคนให้มาเนี่ยเขาก็จะได้มาแต่พระแล้วเขาก็จะไปหากรอบใส่ของเขาเองนะคะเขาจะมีร้านกรอบพระที่สำหรับใส่กรอบพระ
Mm.
you know the Buddha's place in our street isn't it?
Yes, yes,
แล้วเขาก็จะเดินไปหาของเขาเองแล้วก็ให้
yes.
พี่พี่ที่อยู่ในซอยอ่ะใส่กรอบพระให้นะคะ แล้วแม่ก็จะซื้อสร้อยสารพันมาให้ เขาชอบสร้อยแบบนี้ you like the necklace like this isn't it?
ใช่ So I take it to the Buddha shop, say, can you put this one on there for me?
เอ อ เอ อ เอ อ ใช่ใช่
He's very good. Mm,
<laughs>
mm. So I said, nun. Uh,
So I see, no no it's all right.
oh,
And and then um we have this one from my from your friend.
no. Uh, yes, and this one from Kapar.
Okay, this one from your friend.
Okay. I learn as well on my way through that I have to do this as well
อ่า
before I put on or take off.
เขาบอกเขาเขาเรียนรู้มาว่าต้องยกมือไหว้ก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยสวมนะ
อืม ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นพระสมเด็จมั้งใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เพื่อนให้มา เขาเป็นเพื่อนน้องนะคะ คือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว แต่ว่าก็มาพอได้มารู้จัก
This one from my friend.
พอได้มารู้จักแกรี่
Mm. Mm.
ก็ไปขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันก็นู่นก็นี่นางก็ชอบวิถีชีวิตแบบอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ากับแฟน ตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนแฟนไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยใช่ไหม You like this one too, haven't you?
Yes, I like that one.
อ่าชอบ
ชอบมาก
แล้วก็อันนี้ของพ่อพ่อให้มา
And this
and this one
and this one is from Kumpar.
อืม
So uh,
เห็นไหม
ดูสิ
แม่ไทยแท้ ไทยแท้ต้องยกมือขึ้นมาไหว้ตลอดเวลา
เออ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 
อันนี้คือพ่อให้มาเป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะ
อืม
ก็มั้ง
อืม
<laughs> ก็คือเนี่ยอันเนี้ยสามองค์นี้ก็เก็บเอารักษาเอาไว้ เพราะว่าพ่อแม่แล้วก็เพื่อนให้มาใช่ไหม You like this one?
Mm. The, these three are very special because um, I learn along my journey,
อ่า อืม
because uh, the journey is the best, best bit, remember.
อืม
But the, my journey teach me through uh, my friends and relatives
อ่า
that it's the most valuable Buddhas are the ones that you're given, not the ones that you buy.
อืม เออเขาบอ
Mm.
Wow.
กว่าอ่าเขาเอ่อได้เรียนรู้ว่า
Mm.
พระที่มีค่าที่สุดเนี่ยไม่ใช่พระที่อยู่ไปเดินหาซื้อตามตลาดต่อให้มันจะราคาแพงอะไรขนาดไหนก็ตามแต่คือพระที่มันคือมันที่พระที่มีคนให้มามากกว่าแล้วคนให้นั้นก็คือพ่อแม่แล้วก็เพื่อนที่รักนะคะให้มามันจะเป็นพระที่มีค่าที่สุดอ่า
Mm. Yes, yes. And and I I start using that in my own life now.
yeah
So
yeah
um, remember Ash at the Amazon, the half Thai
ใช่
gentleman. So I, I work with a half Thai boy,
อ่า
doesn't speak Thai, never been to Thailand.
อืม อ อืม
Work in England.
ใช่
Uh, I work with him.
อืม
Uh, I start teaching him about Thailand and the things there.
อืม อืม
I give him a Buddha
เออ เขาบอกว่า
as a gift. คุณอาชครับ
เขา เพื่อเขาเคยมีเพื่อนจำได้ไหมคะที่เคยเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาที่เป็นลูกครึ่งไทยแล้วไม่เคยไปเมืองไทยเลยอะไรเลยเขาก็กลับมาบ้านแล้วก็อยากให้เพื่อนรู้จักเมืองไทยวิธีการที่ดีที่สุดเขาบอกก็คือการ
Mm, mm, mm,
ไปเอาไปหาพระกลับมาหาพระที่บ้านเอาไปองค์หนึ่งแล้วก็เอาไปให้เพื่อน
mm. And and I remember um, our friend in Thailand, Kun Egnong, and he say,
เออ คุณเอก ใช่เพื่อนเราที่เมือง
yeah, but he, he like he like the the short necklace, and I have a nice Buddha on it.
ไทย
So I remove my necklace.
อ่าฮะ อ่า
คุณเอกครับ
เรามีเพื่อนที่ตอนนี้เพื่อนอาศัยอยู่ที่อเมริกาก็เจอกันเขาก็
Mm, mm, mm,
ถอดสร้อยที่คอแล้วก็ให้เพื่อนไปนะคะคือเป็นคนแบบชอบแจกพระ <laughs> You like to give Buddha out isn't it เออ
mm. Yeah. Yes, I, I think it's um
อื ม
because it's not all about just my journey. I have to try and uh, make other people's journey in life good.
อื ม อื
I hope that these two Buddhas bring those two people
ม อื ม
lots of luck and money
อื
<laughs> and health.
มใช่เขาบอกว่าเขา enjoy กับ
Mm.
อ่าการเดินทางในชีวิตของเขาเวลาเขาเจอคนที่เขาชอบเขารักหรือว่าเพื่อนพบเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยเขาก็อยากจะนำความโชคดีนำสิ่งต่างๆให้ด้วยการให้พระนะคะเพราะว่าเป็นการเหมือนให้ความโชคดีให้แบบอวยพรใช่ไหม wish them good
Mm. Yes. I think it's really important because uh, when the circle of life come to an end,
อืม อืม
your action will still be in another person's journey.
อืม
It's very, I, th- I find this very, makes me happy a lot.
อืมเขาบอกว่าเมื่อ
Mm.
Circle of Life ก็คือวงชีวิตอะค่ะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันมาถึงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบอะไรนะ what you say when the circle come to the end
Uh, when the circle of life come to the finish
อืมอืม
and I'm not here,
อื ม
that my action will still be around somebody's neck, helping somebody through their journey.
อื ม ใช่ เขาบอกว่าถึงแม้ตัวเขาจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าคนเรามันจะเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมเขาก็อยากจะให้แบบสิ่งที่เขาทำดีเวลาเขาเจอคนเนี่ยยังอยู่ในจิตใจของคนคนนั้นใช่ไหม
Mm. Mm. Yes. Well, อะไร
<laughs> อะไรอะไร <laughs> What uh, what English people think when they see your Buddha when you wear Buddha and you go to work you go to places what do they say น้องถามว่าตอนที่เขาใส่บางทีเขาใส่พระไปทำงานนะเวลาครึ้มครึ้มอารมณ์ดีๆใส่พระไปทำงานน้องถามว่าคนอังกฤษเขาว่าไงบ้างเวลาเขาเห็น
Mm. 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 If they ask me about
อ่า
what religion I am or um, what's that around your neck, I will proudly tell them
อ่า อ่า
I have one hanging from the mir- mirror in my car.
แล้ว you เป็นพุทธเหรอ
What?
you เป็นพุทธเหรอเขาบอกว่าเขาทำโอ้ you ไม่ใช่คริสเหรอ you เป็นพุทธเหรอแล้ว you ตอบว่าอะไรอ่ะ What religion you are
Not Christian.
<laughs> ไม่ใช่คริสเตียนแล้วเป็นไรลูกเป็นเป็นไรลูก not ลูก I call you like Jasmine
Oh, okay.
<laughs> แล้วจะแล้วแกรี่เป็นอะไร เป็นเหมือนกับว่าตอนนี้อยากจะเป็นพุทธแต่ยังไม่ได้เป็นพุทธอะนะคะกำลังอยากจะ
Uh, and then I have one in, in hanging from the mirror in my car,
เออ เออ
and I get this one at Heathrow Airport with your dad.
เออ แล้วก็
จำได้
แล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่งที่อยู่เขาเอาไปเขาเอาไปแขวนที่รถ
Hmm.
จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาห้ามแขวนนะ เพราะว่ามันจะแบบเอ่อมันจะไม่สามารถดูทิศทางได้ เพราะฉะนั้นเวลาเอารถไปตรวจ หรือเอารถไปแบบทดสอบสภาพก็จะเอาพระออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อเป็นพระองค์เนี้ยได้มาจากพระที่ตอนที่ไปสนามบินใช่ไหม we went to the airport
Yes.
เราไปสนามบินแล้วเราเจอพระลงมาเขาบอกว่าน้องน้องมีพระมาด้วยที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะคะ ก็เลยเดินไปไหว้แล้วก็เอาเงินไปทำบุญ แล้วพระก็เลยให้พระมาองค์หนึ่งเขาก็เลยเอาไปไว้ที่รถไว้สำหรับเดินทาง เพราะว่าเป็นพระที่มาจากสนามบินก็เป็นเกี่ยวกับเดินทางอะไรเงี้ยเขาก็ตีเอาเองอะนะคะ <laughs> ใช่ไหม
Hmm?
you put the Buddha but they're not really allowed it because it's obstruct uh, the road and the thing because you put it there.
Ah, it's okay. It's only a little one, isn't it? ไม่มีปัญหา
<laughs> ไม่มีปัญหา
Mm.
อืม ใช่ ไหม
Very good. Yes.
เช่เดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะพาขึ้นไปดูหิ้งพระข้างบนนะคะ ที่เขาจัดของเขาไว้นะคะ แล้วก็มีพ่อมาช่วยจัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน We're gonna go upstairs, isn't it?
ใช่
Have a look in your little secret Buddha.
อืมอืมอืม เชิญครับ
เชิญครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ โอเค Gary, are we in the Buddha's room now?
ใช่ครับ Yes, I'm in my little Buddha room now.
อ่าเดี๋ยวจะเอาพระมาเก็บละ โอเค เอาเก็บพระ
Okay.
อันนี้เป็น
Uh, put him there.
อ่าฮะ <laughs> ก็จะมีพระที่ชื่นชอบเป็น <laughs> อ่า เก็บให้เรียบร้อย อันนี้พ่อมาเซ็ตไว้ให้ <laughs> Yeah. <laughs>
Oh, I have my good one now.
ไหนอันไหน
โทษทีนะครับ
อืม อันไหน อันไหนชอบหนักหน่อยก็จะขึ้นแท่นขึ้นไปข้างบน อืมเต็มบ้านจริงๆ ชอบมาก
อ่าฮะ
ชอบมากไหมพระ
ใช่ชอบมาก
<laughs> โอเค Okay, finish now. Bye bye for today. Bye.